จากกรณีอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงยักยอกเงินวัดกว่า 300 ล้านบาทเพื่อไปเล่นพนันออนไลน์ News Digest วันนี้นะคะจะพาไปสำรวจ 3 ปัจจัยที่เป็นช่องโหว่ว่าทำไมวัดไทยถึงกลายเป็นสถานที่ที่ถูกใช้ในการฟอกเงินและการทุจริตค่ะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมาไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือเรื่องนี้ค่ะตำรวจเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนถึงพฤติกรรมของอดีตพระธรรมวชิรานุวัตรหรือนายแย้มอินกรุงเก่าอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงและเจ้าคณะภาค 14 ว่าสร้างความเสียหายต่อวัดและวงการสงฆ์อย่างร้ายแรงเนื่องจากว่ายักยอกเงินวัดไปเล่นพนันออนไลน์โดยเฉพาะบาคาร่าทางตำรวจเนี่ยก็เลยส่งสายลับเข้าไปแฝงตัวอยู่ในวัดนานกว่า 8 เดือนจนพิสูจน์ได้ว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกร้องเรียนจริงแล้วก็นำมาสู่คดียักยอกเงินวัด 300 ล้านบาทค่ะโดยพฤติกรรมเนี่ยก็คือว่าอดีตพระธรรมวชิรานุวัตรจะให้คณะกรรมการวัดเนี่ยโอนเงินจากบัญชีวัดไร่ขิงมายังบัญชีธนาคารส่วนตัวก่อนจะโอนต่อไปให้หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นนายหน้าเครือข่ายเว็บพนันเพื่อนำไปโอนเข้าบัญชีเว็บพนันออนไลน์สำหรับใช้เล่นบาคาร่าทีนี้มาถึงภาพรวมนะคะถึงแม้ว่าวัดไทยเนี่ยจะเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของคนไทยหรือว่าชาวศาสนาพุทธแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าวัดไทยกลับไม่พ้นการตกเป็นข่าวพัวพันกับการทุจริตและการฟอกเงินมาแล้วหลายต่อหลายครั้งย้อนไปอย่างเช่นคดีหลวงปู่เณรคำที่ใช้วัดบางหน้าเพื่อระดมเงินทำบุญตามความศรัทธาโดยขอรับการบริจาคเงินหรือว่าทรัพย์สินจากประชาชนเพื่อก่อสร้างพระแก้วมรกตจำลองหรืออีกคดีดังในช่วงปี 2561 ค่ะกับคดีเงินทอนวัดซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคดีที่สะเทือนวงการพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นคดีที่เกิดการทุจริตเงินอุดหนุนวัดของเจ้าหน้าที่แล้วก็มีมูลค่าความเสียหายสูงถึง 270 ล้านบาทค่ะและถึงแม้ว่าการกวาดล้างคดีการทุจริตเงินทอนวัดจะเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ว่าวัดเนี่ยก็ยังเสี่ยงที่จะถูกใช้เป็นสถานที่ที่ใช้เพื่อเป็นการฟอกเงินโดยตามรายงานของ TDRI ค่ะบอกว่าเป็นเพราะว่า 3 ช่องโหว่นี้จึงทำให้วัดถูกใช้เป็นสถานที่ฟอกเงินและเกิดการทุจริตปัจจัยแรกเป็นเพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นเมืองพุทธใช่ไหมคะมีวัดเยอะเลยแล้วก็กระจายไปอยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยจากข้อมูลวัดที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปี 2562 นะคะก็พบว่ามีวัดมากถึง 41,310 แห่งและยิ่งมีมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่วัดจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดนั้นก็มากขึ้นนะคะเพราะว่าการกำกับดูแลนั้นไม่ทั่วถึงค่ะ ส่วนที่2คือเรื่องของรายได้ค่ะ เนื่องจากว่าวัดเนี่ยมีรายได้เข้ามา2ช่องทางด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือเงินอุดหนุนจากรัฐ วัดทุกแห่งที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ จะได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐในการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยเงินอุดหนุนวัดเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อกิจกรรมทางศาสนา3ประเภทด้วยกัน 1 คือการบูรณะซ่อมแซมหรือว่าบูรณะปฏิสังขรณ์วัด2 คือเพื่อการศึกษาพระปริยวัตรธรรมของพระภิกษุและสามเณร และ 3 ค่ะ เพื่อเป็นการเผยแผ่ดำเนินกิจกรรมทางศาสนา โดยวัดแต่ละแห่งที่ต้องการเงินอุดหนุนในแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะต้องเขียนโครงการเพื่อเสนอขอรับเงินอุดหนุนไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อพิจารณาอนุมัติ ซึ่งพบว่าตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2562 ค่ะพบว่าเงินงบประมาณที่ใช้จ่ายเป็นเงินอุดหนุนวัดทั่วประเทศเฉลี่ยมากกว่า 3,000 ล้านบาทต่อปี ขณะที่ในปี 2559 ถึงปี 2560 มีงบประมาณใช้จ่ายเป็นเงินอุดหนุนวัดสูงกว่า 4,500 ล้านบาทค่ะ นอกจากจะมีเงินอุดหนุนวัดแล้วนะคะ วัดยังมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง เนื่องจากว่าวัดค่ะ มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินสดเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการให้เช่าวัตถุมงคล การให้เช่าที่ดินธรณีสงฆ์ รวมไปถึงเงินบริจาคด้วย จากปัจจัยนี้ค่ะทำให้กรณีของวัดไร่ขิงเองเนี่ยก็มีรายได้รวมมากกว่า 100 ล้านบาทต่อปี โดยเงินบางส่วนไม่ได้ถูกนำเข้าบัญชีวัด และไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ด้วย จากผลการศึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินของวัดในประเทศไทย พบว่าวัดจำนวน 490 แห่งทั่วประเทศในปี 2555 นะคะ มีรายรับรวมโดยเฉลี่ยของวัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.24 ล้านบาทต่อปีโดยส่วนมากเป็นเงินบริจาคเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะด้าน อย่างเช่นงานซ่อมแซมโบสถ์หรือศาสนสถานอื่นๆค่ะ และช่องโหว่ที่ 3 คือการทำบัญชีและทรัพย์สินของวัดค่ะ การบริหารจัดการการเงินภายในวัดที่แม้ตามหลักพระธรรมวินัยแล้ว พระสงฆ์ไม่สามารถจับเงินหรือจัดการทรัพย์สินได้โดยตรง ก็เลยมีการแต่งตั้งไวยาวัจกร ซึ่งเป็นฆราวาสให้ทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของวัดแทนส่วนอำนาจหน้าที่ในการจัดการทรัพย์สินวัดตามพรบคณะสงฆ์และกฎมหาเถรสมาคมจะอยู่ที่เจ้าอาวาสมีอำนาจเด็ดขาดในการแต่งตั้งผู้จัดการดูแลผลประโยชน์ จะเป็นรูปแบบคนเดียว หรือจะเป็นคณะกรรมการก็ได้ และต้องแต่งตั้งเป็นลายลักษณ์จะเป็นวาจาไม่ได้ ดังนั้นอำนาจที่แท้จริงจึงอยู่ที่เจ้าอาวาสเท่านั้นค่ะ ส่วนแนวทางออกของเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นการทุจริตในวงการสงฆ์มาต่อเนื่องนะคะ TDRI เนี่ยก็ได้เสนอแนะแนวทางออกเอาไว้ดังนี้ค่ะ 1 คือจะต้องมีการปรับปรุงกฎหมายและแนวทางปฏิบัติ เช่นกำหนดให้วัดเนี่ยจะต้องมีการแยกบัญชีเงินบริจาคและรายได้อื่นอย่างชัดเจน รวมไปถึงจะต้องมีการออกใบเสร็จทุกครั้ง และทำรายงานรายรับรายจ่ายทุกเดือน 2 เนี่ยก็จะต้องมีการเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะ โดยให้มีการติดประกาศบัญชีรายรับรายจ่ายในบริเวณวัด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนสามารถที่จะตรวจสอบได้ค่ะ 3 คือจะต้องมีการเพิ่มบทบาทของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้มีอำนาจและก็หน้าที่ชัดเจนในการตรวจสอบบัญชีวัด พร้อมกับจัดทำแบบฟอร์มบัญชีให้เป็นมาตรฐานเดียวกันด้วยนอกจากนี้นะคะ TDRI เนี่ยก็ยังเสนอให้ศึกษาแนวทางจากต่างประเทศด้วย อย่างเช่นศรีลังกา ที่ใช้ระบบคณะกรรมการของวัด และกำหนดบทลงโทษที่ชัดเจนสำหรับการบริหารผิดกฎหมาย เพื่อสร้างระบบธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดให้โปร่งใส และที่สำคัญคือสามารถตรวจสอบได้ค่ะ